ครับตอนนี้ผมมาที่บ้านถวาย ตำบลขุนคงอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ครับเป็นหมู่บ้านแกะสลักทั้งหมู่บ้านเลยครับ สวยงามมากเลยครับการแกะสลักฝีมือสุดยอดเลย นะครับขออนุญาตเข้าไปชมบ้านร้านนี้นะครับ อ๋อทำด้วยขายด้วยเนาะ
แม่ค่ะ
โอ้ยธรรมาสก็สวยขออนุญาตถามได้เนาะธรรมาสชุดนั้นราคาเท่าไหร่ครับผม
ตัวนั้นสองหมื่นเก้าค่ะ
สองหมื่นเก้า
ค่ะ
อ๋อก็พูดถึงเรื่องฝีมือแล้วก็ไม่แพงเนาะ
จ้า
เพราะว่ากว่าเราจะทำได้โอ้โหโต๊ะหมู่บูชาก็มีเนาะ
มีค่ะอยู่อ้ยู่ด้านใน
โอ ขออนุญาตถ่ายทำด้วยนะครับอ๋ออันนี้ลงเองเหรอครับ
อันนี้ติดกระจกเองค่ะ
อ๋อติดกระจกอ่ะชุดนี้ราคาเท่าไหร่ครับผม
อันนี้คู่ละ
ถ้าทำเสร็จ
คู่ละหกพันห้าค่ะ
อ๋อคู่ละหกพันห้าครับ
สองตัว
อ่าก็ขออนุญาตให้ฝากร้านกับทางผมจะออก YouTube นะครับคุณนะก็มาได้ถ้าสนใจก็มาร้านของเราได้เนาะ
ได้ค่ะ
ครับผมถ้าเอาจริงๆก็เอาเยอะๆก็คงจะมีราคาลดให้เนาะ
เจ้า
ครับผมขออนุญาตถ่ายทำหน่อยนะครับสวยงามมากเลยครับอันนี้เป็นธรรมจักร
โอ้มาต้องถอดเปลือกก็ได้เจ้า
ไม่เป็นไร
<laughs> เดี๋ยว
ภาคเหนือจะเอานี้แทนโต๊ะหมู่นะครับเนาะ
ค่ะอันนี้เป็นแท่นพระค่ะ
ครับ แท่นพระครับโอ้โหสวยงามแท่นพระนี่แพงไหมครับผมชุดเล็กนี่
เก้าพันห้าค่ะ
เก้าพันห้าครับชุดเล็ก นะครับดูไปเรื่อยๆครับโอ้โหสวยงามจริงๆครับ ได้ยินแต่ชื่อเสียง ไม่ได้เคยเข้ามานะครับ อืมฝีมือทางภาคเหนือโอ้โหพระอบสวย ท่านผู้ชม สวยด้วยนะครับ ธรรมาสใหญ่ธรรมาสเล็กมีครบนะครับ อืม โต ธรรมจักรก็สวย อันนี้เกี่ยวกับทางวัดวาอารามนะครับโต๊ะหมู่ก็มี เกี่ยวกับของเอาไว้ใส่วัดวาอาราม ท่านสนใจติดต่อมาได้ทางบ้านถวายนะครับ บ้านถวาย อำเภอหางดง ขึ้นชื่อครับบ้านแห่งนี้ดังในจังหวัดเลยครับดังในภาคอีสาน วัดไหนอยากจะตกแต่ง ให้สวยๆงามๆนะครับมาดูได้ครับมาโดยตรงที่บ้านถวายท่านจะไม่ได้ผ่าน ไม่ได้ผ่านหลายขั้นตอนนะครับ ขอบคุณนะครับ
จ้า
ครับสวัสดีครับ